25 ประจำปี 2568 ครั้งนี้ และแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ไรอัน
โอ้ ขนลุกเลยนะคะ FC
เขาอยู่ตรงนี้แล้ว และต้องบอกนะครับว่าเขาคือที่รักจริงๆของแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะ
ขนลุกนะคะ
ที่สุดที่สุดผมบอกได้เลยครับดีเจหน่อง
อันนี้เป็นคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกนะครับ ต้องบอกเลยว่า 22 ล้านคะแนน สุดยอดจริงๆในปีนี้ครับไรอันครับ
ครับผมและลำดับต่อจากนี้ไปนะผมต้องขอเรียนเชิญนะครับบอสอิ๋วนะฮะคุณอมรรัตน์ตั้งหริธรรม CEO บริษัทลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 24 ชั่วโมงจำกัดครับขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ให้กับหนุ่มไรอันนั่นเองขอเสียงปรบมือครับผม และนี่คือ รางวัลทรงเกียรติที่มอบให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 และนี่คือ ที่สุดแห่งการเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะของรางวัลของศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดจากการโหวตของทุกท่านทั่วประเทศไทยและนี่คือที่สุดแห่งประวัติการการฟังเพลงลูกทุ่งผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีการสะสมแต้มนะฮะ
ครับผม
ล่าแต้มมากที่สุดที่เรียกว่าเยอะจริงๆ
22ล้านแต้มจากคุณผู้ฟังทั่วโลกลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรา ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่ารวมตัวครั้งยิ่งใหญ่เลยวันนี้ และในแอปพลิเคชันของเรา รัวรัวดีใจรัวรัว เอ๊ะฟังได้เอง
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิต โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่า ตื้นตันใจจริงๆ
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่ตรงนี้กันก่อนครับดีเจครับผม
ใช่แล้วฮะ
โอเค
ภาพความประทับใจนี้ต้องบอกว่าเป็น
ต้องเป็นที่จดจำและจารึกเอาไว้กว่า 22 ล้านคะแนน
ชื่นใจนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่ภาพประทับใจนี้พร้อมๆกันนะทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะเซลฟี่หน่อย
ครับ ครับผม อ่ะ ไป
ภาพความประทับใจนะนี่คือ อีกหนึ่งความชื่นใจ กับทั้งทีมดีเจคนฟังนะฮะแล้วก็รวมไปถึงความประทับใจที่แบบที่สุดจริงๆนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะ เอาแล้วนะอันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์
เย้
ชูนิ้วเลขหนึ่งไว้ ชูนิ้วเลขหนึ่งค้างไว้ และภาพที่สองกดไลค์ฮะให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพมหานคร 98.5 เมกะเฮิรตซ์ ติดตามกันได้ และอีกหนึ่งภาพความประทับใจครับเกาหลีเกาใจ หัวใจก่อนอยู่ที่แก้มหนึ่งสองสามเย้ โอ้โห เหนื่อยจริงๆ ทั้งเหนื่อยทั้งชื่นใจเอาละ ทุกท่านครับ ดีเจหนอง รู้สึกยังไงบ้างดีเจหนองโอ้โห ชื่นใจจริง ขอบคุณผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ทีมดีเจ
เสียงด้วยครับขอบคุณครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น้องแอนบอกว่า โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยให้ดีเจหน่องสัมภาษณ์น้องไลอ้อนหน่อย
อ่ะ เรา ฟังเสียงของแชมป์ในปีนี้หน่อย ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ครับ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ช่วยน้องหน่อย เออ นี่
นั่นแหละ
รางวัลนี้ฮะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ครับผม เก็บไว้กินตอนร้องเพลงบ้าง
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วกรี๊ดอย่างเดียว
อย่าให้เห็นว่าหน้ามืดนะ ครับผมยาดมมีนะ โอเค โอเค ต้องขอบคุณครับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ แล้วก็ทางแฟนๆที่ร่วมโหวตให้นะครับรางวัลนี้ก็ ภาคภูมิใจครับ เป็นรางวัลของทุกๆคนนะครับ ที่ร่วมโหวตให้หนูนะฮะแต่เดี๋ยวเก็บไว้บ้านหนูด้วยกันนะถ้าเก็บบ้านใครรวมๆมาก็อาจจะพังได้ นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ หนูก็รักทุกคนเหมือนที่ทุกคนรักหนูครับ
เอ้ แม่ คำวงคำหวานเดี๋ยวนี้นะลีลาการพูดคุยเขาแพรวๆเขาสุดยอดจริงๆ และที่สำคัญ 2025 ประจำปี 2568 ครั้งนี้ และแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ตื่นเต้น
2025 ไรอันเชิญ เขาอยู่ตรงนี้แล้ว และต้องบอกนะว่าเขาคือที่รักจริงๆของแฟนเพลงทั่วฟ้าเมืองไทยนะฮะ ที่สุดที่สุดผมบอกได้เลยครับดีเจนอง
อันนี้เป็นคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกนะครับต้องบอกเลยว่า 22 ล้านคะแนน สุดยอดจริงๆในปีนี้ครับไรอันครับ ครับผม
และลำดับต่อจากนี้ไปนะผมต้องขอเรียนเชิญนะครับบอสอิ๋วนะฮะคุณอมรรัตน์ตั้งคณิธรรม CEO บริษัทลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 24 ชั่วโมงจำกัดครับขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะมอบรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ให้กับหนุ่มไรอันนั่นเองขอเสียงปรบมือครับผม และนี่คือรางวัลทรงเกียรติที่มอบให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 และนี่คือ ที่สุดแห่งการเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนะของรางวัลของศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดจากการโหวตของทุกท่านทั่วประเทศไทยและนี่คือที่สุดแห่งประวัติการการฟังเพลงลูกทุ่งผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีการสะสมแต้มนะฮะ
ครับผม
ล่าแต้มมากที่สุดที่เรียกว่าเยอะจริงๆ
22ล้านแต้มจากคุณผู้ฟังทั่วโลกลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเรา ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่ารวมตัวครั้งยิ่งใหญ่เลยวันนี้ และในแอปพลิเคชันของเรา รัวรัวทำใจรัวรัว โอ้ยฟังได้เลย
ขอเสียงปรบมือให้กับไรอันกาจบัณฑิต โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่า ตื้นตันใจจริงๆ
เดี๋ยวเราจะเซลฟี่ตรงนี้กันก่อนครับดีเจครับผม
ใช่แล้วฮะ
โอเค
ภาพความประทับใจนี้ต้องบอกว่าเป็น
ต้องเป็นที่จดจำและจารึกเอาไว้กว่า 22 ล้านคะแนน
ชื่นใจนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่ภาพประทับใจนี้พร้อมๆกันนะทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะเซลฟี่หน่อย
ครับ ครับผม อ่ะ ไป
ภาพความประทับใจนะนี่คือ อีกหนึ่งความชื่นใจ กับทั้งทีมดีเจคนฟังนะฮะแล้วก็รวมไปถึงความประทับใจที่แบบที่สุดจริงๆนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะ เอาแล้วนะอันดับหนึ่งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชูนิ้วเลขหนึ่งไว้ ชูนิ้วเลขหนึ่งค้างไว้ และภาพที่สองกดไลค์ฮะให้กับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกรุงเทพมหานคร 98.5 เมกะเฮิรตซ์ ติดตามกันได้และอีกหนึ่งภาพความประทับใจครับเกาหลีเกาใจ หัวใจก่อนอยู่ที่แก้มหนึ่งสองสามเย้ โอ้โหเหนื่อยจริงๆทั้งเหนื่อยทั้งชื่นใจเอาละ ทุกท่านครับ ดีเจหน่อง รู้สึกยังไงบ้างดีเจหน่องโอ้โห ชื่นใจจริงขอบคุณผู้บริหารลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ทีมดีเจ
เสียด้วยครับขอบคุณครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก น้องไลอ้อนบอกว่า โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยให้ดีเจหน่องสัมภาษณ์น้องไลอ้อนหน่อย
อ่ะ เรา ฟังเสียงของแชมป์ในปีนี้หน่อย ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ครับ วันนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ช่วยน้องหน่อย เออ นี่
เออ นั่นแหละ
รางวัลนี้ฮะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ ครับผม เก็บไปกินตอนร้องเพลงบ้าง
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วกรี๊ดอย่างเดียว
อย่าให้เห็นว่าหน้ามืดนะ
เออ
ครับผมยาดมมีนะ โอเค โอเค ต้องขอบคุณครับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ แล้วก็ทางแฟนๆที่ร่วมโหวตให้นะครับรางวัลนี้ก็ ภาคภูมิใจครับ เป็นรางวัลของทุกๆคนนะครับที่ร่วมโหวตให้หนูนะฮะแต่เดี๋ยวเก็บไว้บ้านหนูด้วยกันนะถ้าเก็บบ้านใครรวมๆกันก็อาจจะพัง นะ ครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้กันครับหนูก็รักทุกคนเหมือนที่ทุกคนรักหนูครับ
เอ๊ะ แม่ คำวงคำหวานเดี๋ยวนี้นะลีลาการพูดคุยเขาแพรวๆเขาสุดยอดจริงๆ และที่สำคัญ
ครับ
ยังไม่หมด เดี๋ยวยังจะมีโชว์
โชว์แบบว่าชมกัน
ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ประจำปี